สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟซีทุกท่านจ้า มื้อนี้กลับมาหาเลาะ ว่าสิไปหาฮูบึง ว่าสิขอเลขนำบึงนะ ทีนี้มาเห็นควายบัดนี้ ควายมาเอา เพิ่นเอามาล่าม บัดนี้มันเห็นคนมันโลดตั้งท่า คือมันสิแล่นใส่นะ บ่กล้าไปใกล้บัดนี้ เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งอยู่ เพราะว่าถ้าแม่นมันตั้งหลักนี่อย่าไปใกล้เด้อซะ มันจะไล่เด้อซะ เพราะว่าบ่แม่นเจ้าของมันเนาะ คนบ่ลืมกันนะ มันเห็นมันก็อยากไล่อะ เดี๋ยวมาแล้ว มาแล้ว อย่านะ อย่านะ อย่ามาหากันเด้อ โอ้ มุดมาใส่ไปนะ เมื่อกี้นี่มันเหลียวเบิ่ง มันเหลียวเบิ่งข่อยแล้วเมื่อกี้นี่ มีจักโตนั่น สามโต โตเมียเบิดบ่ โตเมียเบิด มีท้องบ่โตน่ะ เอาติ ข่อย มันเหลียวเบิ่งข่อย ข่อยย้านมันไล่นะ ข่อยเลยบ่ไป มันยืนเบิ่ง ยืนเบิ่งข่อยตั้งสองสามเทื่อพุ้นน่ะ บ่แม่นเจ้าของเนาะ มันก็จึ้งเบิ่งเลย หันเด หันเด ตัวนี้มีท้องว่าติตัวนี้ ฮะ ไป เออ อันใดแบบใด มีท้องแล้วจักเดือนแล้ว ใกล้สิได้แล้วบ่
เดือนมีนาก็ได้แหละ
ติ โอ้ เดี๋ยวมีนาก็ได้ เอา คือสูงแท้หา ควายมันคือสูงแท้ 11 เดือน โอ้ ควายมันหุ่นสูงสูง มีท้องแล้ว เดี๋ยวมีนาได้ลูกว่าซั่น เดี๋ยวเจ้าของมาแล้ว เจ้าของมาแล้วก็นำก้นเจ้าของเนาะ อันนี้เจ้าของบ่อยู่ มันเหลียวเบิ่ง ตาซักใส่ ตาซักใส่ ซักใส่ โอ้ อันนั้นได้ใหม่ติอะนะ เอา ได้ใหม่คือสีคักแท้ โตได้ใหม่ฮะ สีมันคักๆ เนาะ ใกล้บ่ได้ เดี๋ยวมันไล่ เดี๋ยวแม่จะวิ่งไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวแม่จะไปไม่ทัน ตัวนั้นค่ะแม่มันขาขาวเนาะ พ่อลูกมันยังขาว ขา เท้าขาวเนาะ ตัวนี้เท้าขาวเนาะ เฉพาะลูกมันยังขาวเนาะ ป้า คือมีแต่ตัวสูงๆ แท้ควายเจ้า สูง 140 พู้นได้นี่
เออ แม่นแหละ
เนาะ หุ่นสูง วันนี้เอาไปผสมอันเก้าเจริญกับอัน
ว่าจะผสมหั่นแหละมัน
บ่
ตัวนี้
เต๊ะ
เก้าเจริญหั่นแหละ
เอาเก้าเจริญบ่
ว่าจะเอาตัวนั้นเลยครับ
เออ ได้ออกมามันงามนะแบบนี้ แม่มันนะ ขามันขาวทางใต้นะ
ตัวนี้มันขึ้นไปจะเอาไปผสมตัวนั้นเลย
เก้าเจริญติ
จะพัน 2,500 บ่หรือ 3,000
3,000 บ่
เออ เออ นั่นแหละ
โอ้ ผสมเก้าเจริญติ อันนี้อันลูกบานบ่
เออ
ยังลูกบานอยู่ ลูกบาน
ลูกบาน
มันจะตัวยาวๆ
คันแม่มันบ่ไข่นี่ โอ้ย มันบ่เป็นที่ละลูกมันเนาะ
เอาแม่ไข่บ่
เออ มันบ่สำบาย เบิ่งมันบ่
โอ้ แม่ไข่
มันพวมมันเซาแล้ว มันพวมเซาไข่ใหม่แล้ว
เดี๋ยวเบิ่งดูขาวอัน ขาขาว
เออ เจ้าแห้งมันปีนึงลูกมันเนาะ มันได้เดือนนึง
เด้
โอ้ย มีแต่คนแพง
แต่เป็นตาแพงขนาด
เออ อุ่นอยู่เฮ้ย
เออ อันนี้เนี่ย
น้ำนมมันได้กินน้อย
อันนี้แม่บ่สบายบ่
มันเซาแล้วเดี๋ยวฮะ มันกินหญ้าแล้ว มันบ่กินหญ้าอาทิตย์หนึ่งแล้วเห็นเนาะ
เด้ ควายน้องแก้มเหมือนกันเด้ ขี้หยอด ขี้หยอดแล่นนำก้นแม่ บ่มีแฮงนอนอะไรอะไร
เออ
วันนี้ฉีดยาให้ด้วย เดี๋ยวนี้หั่น ฮอตใหญ่ไว้น่ะ ไม่อยากคือใหญ่อุลุนขึ้นเร็วแท้
โอ้ย คำแม่บ่เป็นหยังมันก็ใหญ่เร็วเลย
เออ เอ้า ว่ะ
เบิ่งเด้ ควายแม่นางนี่ ได้ปีหนึ่งกับเดือน 2 เดือนหนึ่งเลยนี่
เด้ แม่นางนี่ ปี 10 เดือน
บ่ ปีหนึ่งกับ 2 เดือน
ปีหนึ่งกับ 2 เดือน แม่นางนี่
พอดีได้ 14 เดือน
โอ้ พอดี 14 เดือนติ
ถ้าควายเขา 2 เดือนนี่บ่ซ้ำมันให้ว่าหั่นเนาะ
เออ พุ่นน่ะ ตัวนั้น
ได้สีขาวจนตัว
ตัวนั้นอันนี้คักขนาดควายน้อยนะ
มันจ่อยซื่อได้นี่
เด้ โอ้
โอ้ย แม่มาไข่อาทิตย์หนึ่ง
แม่ไข่บ่ได้กินนมนี่คักนะ
นมมันบ่
ก็เลยจ่อยติ
นมมันอยากสมเด้
เออ พูดดิ ขาวอ่อนร้อนอยู่
แต่เก่าแฮงขาวกว่านี่
ติ ย้อนว่าบ่ได้กินนมมันนี่ติ
มันบ่ได้กินนม แต่เก่าขาวรุ่นกี้
บ่ ชื่อหยังบัดนี้
โอ้ย น้ำนมแม่มันหน่อยเนาะ
ตั้งชื่อแล้วบ่
ชื่ออีคำ
อีคำ อีคำ อีคูณบ่
เออ ตัวแม่อัน เอ้ย อีคูณ
อีคูณตัวนี้
เออ อันนี้อีนางน้อยตัวนี้
โอ้ อีคูณตัวนี้ว่าซั่น
อีแม่นี่
อันนี้อีนางน้อย โอ้ อีคำ
อีคำ
อีคำ โอ้ อีคำ อีคูณ
อีใหม่
หันได้ตัวเมียเบิดเห็นเนาะ
เออ ตัวเมียเบิด
ก็ได้คำได้คูณเลยติ
แม่น
<laughs> ตัวเมียเบิด
ตัวเมียทั้งสี่
วันนี้ก็ได้ออกมาอีกก็ซั่นสิบ่แปดพุ้น
จังหวะนั่นแหละ สิได้ก่อนเดือนมีนาอยู่ดอก
ตัวนี้ติ
เออ
วันนี้เห็นได้ยินเสียงอันกระดิ่งนะ ของไผ เพิ่นเอามาล่ามนี่บ่ สาวควายนะ ได้ยินเสียงกระดิ่ง ควายไผอันนั้นวะ แล้วน้ำควายก็เด้อวะ
โอ้ย คำมันนั่น บ่เป็นหยัง คันบ่อยู่ คันมันอยู่ดีมีแฮง มันบ่ได้น้อยไปซี่
เออ มันสิเบ่งอ่องล่องเลยบ่
เอ้ย
เออ
สูงใหญ่
อันนี้อันแม่ไข่รถโฮบเนาะ
มันโฮบแหละนะ 7 มื้อแล้วเห็นเนาะ กินอยู่ดอก กินพอบ่ตาย
เออ หญ้าหลายอยู่ได้เนาะหม่องนี้
โอ้ย หญ้าหลาย
กินลงไปติ ท้องคือเบ่งแท้ซั่น
เฮ้ย
อยู่เฮือนกินหญ้าบ่
มาเฟืองเนี่ยเนาะ
ติ
กินหญ้าเกี่ยวแล้วมากิน มาเล็มทำหญ้า
โอ้ ซื้อ เบ่ง โอ้ มาย่าง
เออ มาย่าง
กินหญ้าเกี่ยวกับเฟืองอยู่เฮือน อันนี้เอามาย่างแม่นบ่
เออ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายให้มันเล็มหญ้าพร้อม
เออ ออกกำลังกายเล็มหญ้า ย่างเมือย่างมากะ
เออ
ได้เหื่อ
ก็มีแฮงเลย
มีแฮงเลย ออกกำลังกายแล้วติ
มันก็คือการคนลุกไข่ไหม้นะ
เนาะ คนลุกไข่ไหม้หั่นแหละ
เออ จังซี่แหละ
เป็นทรงวงทรงเวียงเลยติ ทรงโลงทรงเลงเลยติ
ย่างก็บ่ไหวมันเมื่อย
เออ
หญ้าบ่อึดกิน
หญ้าบ่อึดเลยเหรอ ทางกิน
ขึ้นจากหนองทอยกินน้ำแม่น้ำอาบ
บ่ น้ำใน แม่น้ำบ่จังใสนี่
เออ ไว้แม่น้ำหั่น
แม่น้ำอยู่หนองทอย
เออ
ขึ้นมาใสเลย เอ้า คือใสแท้อันนี้วะ บ่มีขี้ตมเลยว่าอยู่คอกบ่ คือบ่มีขี้ตมอะนะ
คอกบ่มีตมใด
ติ โอ้ คอกบ่มีตม
เอาเฟืองไว้ปูมันนอน
โอ้ เอาเฟืองปู
เฟืองปูมันนอนเลย
มันบ่มีตมมันก็เลยเกลี้ยงนะ
เออ แล้วมันก็บ่ดำอีก
เนาะ บ่ดำบ่โตนนะ
แต่เก่ามันแห้งขาวกว่านี้ ควายแม่นี่
ติ
มันนั่นไปนาหั่นนะ มันนอนน้ำหนองหั่นนะ มันเป็นสีดำ
โอ้
อันนี้จึงใส โตมันว่า
อันนี้ใสฮะติ
มันบ่ทันได้ลูก โอ้ ควายผู้บานย่างย้อนได้ยาก
เออ
ได้ลูกมาครับ ลูกได้เดือนหนึ่งกับ 20 มื้อ
เดือนหนึ่งกับ 20 มื้อ กินพิษบ่ฮะ
มันกินพิษอะไร
กันกินหยัง
กินผักตบหน้าหนองฟุ้ง
กินผักตบ
เออ
โอ้ ติ
เออ
ได้ลูกอาทิตย์หนึ่งเรากินผักตบ บ่ เราไข้
ได้เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งเหรอ
เออ
ไปกินผักตบ
ไปกินผักตบอยู่นาหั่นน่ะ
โอ้ เราพิษติ
เออ ส่งแม่น คำผักตบกับหญ้าปองมันปนกัน
โอ้
คำหลายๆ เดี๋ยวมันก็บ่กินดอก ไอ้เขาปนกับหญ้าหั่นน่ะ หญ้าจังซี่หั่นน่ะ
หญ้า โอ้ หญ้าปองค่ะ
เออ
กับผักตบจะปนกันต้องกิน
ตบหม่องว่าละต้นสองต้นหั่นแหละ
โอ้
กินหญ้าปองเคี้ยวใส่เคี้ยวใส่
มาดอกไข่บัดนี้ติ โอ้ สังเกตไปใดมันไข้ฮะ
มันสิบ่กินหญ้า
บ่กินหญ้า
มันสิยืนตึงตลอดน้ำ
ติ
ขี้มูกมันสิไหลหลุดๆ
ขี้มูกไหล โอ้
ใบหูก็เย็น
ใบหูเย็น บ่
เออ
ลูกเด้บัดนี้
ฮะ ลูกก็กินนมได้อยู่
กินนมได้อยู่
เออ บัดนี้เขามาฉีดยาเร่งให้มันเด้
เออ
แม่เด้ นม เออ เฮียน่ะ
อืม
มันก็มีอยู่หรอกวะ
โอ้ กินพิษ กินพิษเดี๋ยวอันหูเย็นแล้วติ
เออ ใบหู
บ่อยากกินหญ้ากินหยังเลย ซึงเลยเนาะ สิเจ็บปากบ่ฮะ
บ่
ฮะ
บ่
บ่เจ็บ
มันสิพิษข้างใน ข้างใน
ทางในหั่น
เออ
มันฮ้อนมันหยังบ่อยากบ่
ฮะ
มันฮ้อนมันฮ้อนหรือบ่อยากบ่เลยใด
สงสิแม่น
มันสิพวนท้องมันบ่
เออ สิเป็นจั่งซั่นล่ะ
มันสิพิษแล้วบ่อยากแล้วบ่กินหยังเลยเนาะ ควายก็กินพิษคือกันเด้ติ
กินพิษคือกัน
ได้ลูกใหม่ก็ดีเนาะ
ก็ยาดีบ้านถ้าควายมาผลให้กิน
ติ
เออ ก็ฉีดยาแน่จังไข้
โอ้
ได้
ไปเอายาอันแก้อันพิษนี่บ่
ยาแม่อยู่คำหั่นนะ ยาแก้กิน
โอ้ พิษ กินยาแก้กินพิษฮะ
เออ มาผลกอกเลย
ติ มาผลกอก
เออ
โอ้ มันก็อันไข้มาเลยเนาะ
เออ ไข้มา
ฉีดยาพร้อมอันพ่นยาให้กินพร้อมติ ก็คือแม่อยู่คำพิษอยู่แล้วเนาะ
โอ้ย แม่นอีหลีหั่นแหละ ดีแล้วบ่ตาย
เนาะ
เออ
ดีเลยแม่นบ่อันนั้นติ
โอ้ย ผักตบเคยนอนแต่อีพี่มันยังตาย
ติ
อีพี่มันตายคืออันเทียน
ติกินผักตบฮะ
ผักตบมันหนึ่งปลาปลาก็แซ่บ
บ่
ไว้เขาสองมื้อ
ติ
แก้บ่ทันเนาะ
บ่ได้มียามาพ่นให้กินเนาะ
เออ มันพ่นบ่ทันเนาะ
โอ้
มันกินหลาย มันพิษแฮงเนาะ
เออ วันนี้พิษมันหลายเลยเนาะ
เออ พิษมันหลาย
วันนี้เอายามาแก้บ่ทัน
อันนี้เฮามันโดดออกฮ้อนออกลนเด้ มันกินพิษ
กินพิษเอาฮ้อนออกลน เบิ่งจนบ่อยากฮ้อนหญ้าพุ้นอันนี้ติ
เออ นี่มันอิ่มเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินแล้ว มันอิ่มยังอิ่มผักช่วงคน
มันก็สิคือคนนี่แหละ มันพิษกันเลยเนาะ
เออ นั่นแหละคือกันคน
อาการกันเนาะ
เออ คือกัน
คือคนพิษผักเน่าอะเลย
เออ
ได้กินผักเน่าเลยเป็นวินเป็นเวียนสารบาดลายลายลายตา หูตาลายไปเลย
มันบ่อยากออกจากคอกได้
ติ
เออ ทีแรกสองสามมื้อหั่น
โอ้
ออกจากคอกเลย
โอ้
เพราะมันย่างบ่ได้ควายเนาะ
เออ บ่อยากออกจากคอกเลย ลายตา
เออ มีแต่อยู่ในคอก
โอ้ กินผักตบโดยพิษ
พิษ ถ้ามันได้ 2 เดือน 3 เดือนแล้วไคอยู่ อันนี้พัดได้เดือน
ได้เดือนเดียวนึง พัดไปกิน
ฮอดเดือนซ้ำ
เออ ลูกก็ไข้แล้วบัดนี้ ได้กินนมแล้วติ
เออ มันหักน้ำนมบ่ทันหลาย
น้ำนมกันเลยติ
เออ แล้วก็พ่นยา
เอาเลาะลงไป
แล้วก็
โอ้ เพิ่นเขาเจ้ามียาแก้กินพิษอยู่บ้านน่ะติ
ยาบ้านตะกวยมี ยาแก้พิษเนี่ยกับยาไล่เลือดแน่
ยา โอ้ ติ
เออ
ไปอันพ่นกอกเลยว่าติ
เออ ก็ไปเอาจางจืดมาให้มันกินแน่
จางจืด
เออ
ต้มบ่
บ่ เฮาย่องคือยานางนี่
รางจืดฮะ
เออ น้ำเขียวลืมมาให้มันกินเลย
ติ
เออ
โอ้ ถอนพิษบ่
เออ ถอนพิษ
โอ้ รางจืดก็ดี
เออ ถอนพิษเลยจางจืด
กินรางจืด จางจืดพร้อม
เออ ถอนนะ
ถอนพิษ ถอนพิษติ
แน่ เอาพิษแน่ บัดนี้เอา
ยาพ่นอีกแน่ติ
ยาบ้านตะกวยกอกให้หยุดซะก่อนจางจืด
เออ
เพราะว่ามันกินมื้อเป็นมื้อแล้ว เป็นสี่คู่ห้าคู่แล้ว
โอ้ติ โอ้ เอามาย่องคือยานางนี่บ่
เออ ย่องคือยานาง มันก็น้ำเขียวปึ๊กคือยานางนี่น้ำเขียวเย็นๆ
ติ ให้กินเลยบ่บัดนี้
เออ เอามาตั้งให้
มันเย็นมันก็กิน มันก็บ่ฮ้อนท้องมันเนาะ
หิวน้ำมันก็กินแหละเนาะ
โอ้
มันหิวน้ำเฮ้ย
เออ
กิน โดดใส่ ยาบ้านตะกวยบ่ได้กินมันหืน
หืนบ่
เออ หืน
ยาพ่นฮะ
เออ
มันกินอยู่บ่
กิน เฮากอกนั่นแหละก็ให้กิน
เฮากอกติ
เออ
เออ เออ พอดี ย่างได้ลุกได้เลย ว่าให้บ่อย่าออกฮอดจากคอกว่าติ
บ่อยากออกจากคอกนี่ นี่มันออกมานอนน้ำหนองท้อยมาย่าง
โอ้
ขึ้นย่างลง ไป แล้วก็มันเศร้าโวกโวกคนใด
บ่ เศร้าเมื่อยฮะ
มันเศร้า เออ ซกมันเมื่อยแล้ววะ มันยังเศร้า แต่หันมันยังเศร้า คือมันแดด เศร้าแดด
บ่
มันฮ้อนให้หน่อยเศร้าเนาะ
มันฮ้อน มันฮ้อน มันพวนหั่นเนาะ
เออ มันฮ้อน
คือคนไข้แหละติ
เออ นั่นแหละ
บัดนี้อันยาเนี่ยคือเป็นยาเย็นเนาะ
เออ
กินแล้วให้มันเย็นในท้องมัน
มันสิเย็นลงไป แต่เฮาพ่น เฮาย่อง อันนั้นย่อง เฮาย่องคือยานาง มัน เฮาจกเบิ่งมันสิเย็น
ติ โอ้โห ผู้ใดแล่นไปหาหมู่แล้ว ผู้ใดแล่นหาหมู่ละ มีแฮงกันได้หันงัวน้อย ควายน้อยกัน
มันบ่เป็นหยังควายน้อย มันเป็นแต่แม่
เป็นแต่แม่มันติ
แต่ว่ามันบ่ได้กินนม มันจ่อยลง จ่อยลง
เออ ซื่อ เออ ป้าว่าหันหัน ว่าตั้งแต่กินนมแม่หันอ้วนขนาดติ
โอ้ย อ้วนหั่นแหละเนาะ มีแต่ผู้ว่าควายน้อยคืองามแท้ งามแล้วมันอ้วนให้เนาะ
<laughs>
อ้วน เบิ่งมันบ่อยู่ มันบ่สัดขึ้นเลย มัน
เออ มันหลังติ
เออ มันหลัง
มันบ่ได้กินนมนำแม่มัน
เออ ก็เขาปั๊มมันบ่แพ้ ซื้อนมมาให้มันกิน
เออ
ปั๊มบ่แพ้
กินพิษโดดหอบเลยติ
แม่มันบ่มีน้ำนมให้ เบิ่งดิ มันจ่อย คน คันแม่นคนก็คือกัน
เนาะ กินพิษ
กินพิษก็จ่อยคือกัน
จ่อยเนาะ จ่อยเลย เออ กินพิษแล้วจ่อย ย่างพอย่องย่อง
เออ นี่ก็ย่างพองอดงอดนี่แหละ นี่เบิ่งดิ
เออย่างช้าๆ มาหั่นนะ
เออ ย่างช้าๆ หมู่มาเฮาสิได้ มันยังย่างหลัง ด้อยด้อยด้อยอยู่
กินพิษติ ผู้อันไปเลี้ยงก็บ่ได้เบิ่งว่ามันกินหยังแน่เนาะ
มาเลี้ยงอยู่นี่แหละ นอนไห้
นอนไห้
นอนอยู่เปนะ ควายคือบ่กินหญ้านี่
บ่
เออ มัน
ผิดสังเกตแล้วติ
เออ มันผิดสังเกตนะ มันสิยืนไปซี่แหละ
บ่
ยืนผู้เดียวกินผู้เดียว ยืนผู้เดียวกิน
บ่
ไปเบิ่งขี้มูกย้อยครับ ควายนี่
เอาขี้มูกย้อย
ไข้แล้วเหรอ
โอ้
บ่ไข้ก็กินพิษ
มาแล้วมากิน มายืนซี่แหละติ
เออ ยืนไปซี่แหละ
แล้วบ่กินมันหญ้า
เออ บ่กินอยู่ กินสองสามคำยืน สองสามคำยืน
โอ้ บ่
ควายนี่ผิดสังเกตแล้ว
เขาได้เซาเด้อหะ ยืนเซาเด้อหะ
มันแดดมันฮ้อนดอกในหั่น
เออ
ไปบายเบิ่งใบหูเย็น ขี้มูกไหลลิ บ่ได้ไปนำตูนวินมาฉีด
บ่
วังก่อนเสกปางฉีดมา
ฉีดให้ติ
มาฉีด
ฉีดยาแก้พิษให้บ่
เออ บัดนี้บ่ได้ มันบ่อยู่ มันได้บัดนี้ ไปเอาหมอปศุสัตว์เพิ่นได้มาฉีด
บ่ บ่อยู่หั้นแหล้วเนาะ มันเป็นแฮง
ยาเขามันอ่อน
ยาอ่อน
เอาปศุสัตว์มาฉีดได้มันไข้นี่
ติ ปศุสัตว์มาฉีดแล้วก็เอายาพ่นมาให้กินอีก
เออ กินยาพ่นน้ำ
กินรางจืดอีก โอ้ จังได้ยืนได้นี่
เออ
จังได้ไข้ เซาแล้วบ่ขี้มูกหั่น
เซาแล้ว
ติ
ไข้เซาแล้ว
ไข้เซา แต่หายังบ่มีแฮง
เออ มันบ่ทันมีแฮง
ลุกใหม่แหละติ
เออ
คือกินพิษ คือคนกินพิษนี่แหละเนาะ
เออ
ผู้ใดลุกมาแล้ว มาแล้ว โอ้ ลูกคือห่าวแท้
ขนาด
คือห่าวแท้ลูกหั่น
นี่กินนม
โอ้ สิกินนมแม่แล้ว
มันหากบ่มีน้ำนมหลาย
เออ อันเดียว ผู้เดียว
แต่ก็ยังมันกินนมท้องเบ่งร่องใด
ลูกก็ดี
เออ
แม่บ่มีแฮงผู้ใด
คำน้ำนมมันหลายแท้เนาะ
เออ
กินเต็มปากหลางล่าง
เออ
ท้องเบ่งล่างปานกินยาอิ่มผู้ใด กินนม
นำก้นละ นำก้นละ ผู้ได้ควายแม่สี่ตัวเลย พวกเฮือนนั้นงานเอาหมอลำบ่
จ้างว่า
หมอลำบ่หรือมันหยัง คือว่าคมงานตามประเพณี
เพิ่นว่าวงดนตรี
วงดนตรีบ่
เออ
โอ้ เริ่มมาเลงแล้วผู้ใดผู้เปิดเพลงแล้ว
มื้ออื่นผู้ใด
เออ แลงมื้ออื่น
เออ แลงมื้ออื่น มื้อนี้มื้อแลงเพิ่นกะคุยต้อนรับแขกรับเชิญไป
เออ
ไปน้องไป
ฉีดแก้สารพิษในเส้นเลือด
ว่าควายนี้ตาย ขายฮอดควายบ่เลี้ยงเลยหวะ
โอ้
โอ้ย บ่ถืกๆ เด้ควายแม่นี่
เออ
เกือบ 50,000 เลยเนาะ
เออ
48,000 เลยเนาะ
เออ คันแม่นว่าตายแล้ว อย่าเฮาเลี้ยงควาย
อย่าเลย
ก็คือฮอดมันนี่แหล้วเนาะ
ว้าย
มันตายให้เบิ่งโลด โอ้ย ขึ้นฮอดเลย กินมาว่ามีสารพิษว่าติ
ว้าย กินบ่ได้เนาะ เฮาฉีดยาหลายแล้วเนาะ
เออ มันก็อยู่นำห้วยนำฮ่องหั้นแหละเนาะ
เออ นำห้วยนำฮ่อง นำไฮ่นำนาเพิ่นหั้นแหละ บ่อนเฮาไปเลี้ยงไปหยังหั้นแหละ น้ำหนองทอยก็นี่ก็มีคือกัน
มีคือกันบ่
มี
เวลาไปกินไปแช่ไปหยังก็นี่
เออ เฮามาก็กินน้ำหนองทอยคู่มื้อ
เออ
ไปกินไปอาบเนาะ เมือนี่เมืออาบน้ำ
เออ อาบน้ำจั่งเมือติ
อาบจนพูน
ขาว
ควายคือขาวงามแท้ เขาว่า โอ้ย บ่ขาวงามมันอาบน้ำเนาะ
<laughs>
ขี้ตมบ่ได้แมบ นี่เด้มานี่มันยังบ่แมบหั่นเด้
เนาะ
เออ
คนนาอยู่ได้เนาะ
ย้อยย้อน
บ่แมบขี้ตมหั่นนะ
เออ บ่แมบ ที่จริงมันก็แมบแหละเนาะ
เออ อันนี้บ่แมบติ
ฮะ บ่แมบ
นี่ก็เจ้าของควายเพิ่นเว้าปันฟังว่า อันควายเพิ่นบ่สบาย มีหยังแก้แหน่นะ เพิ่นก็บอก มียาพ่น ล้างจืด แล้วก็ฉีดยา ให้ปศุสัตว์มาฉีดยาให้ จั่งไคได้นี่เพิ่นว่า ขี้มูกย้อย สังเกตเนาะ สังเกตสังกาเอานะควาย อาการเป็นแบบใด คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า